สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาของอร่อยทานกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่งดูภาพแล้วนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นหมูกระทะนั่นเองนะคะ และเป็นร้านที่ใครๆก็ติดใจมาเนิ่นนาน ตอนนี้เขา มาเปิดใหม่แล้ว จากที่หายไป นานเลยนะคะ หายไปพักหนึ่งเลย และตอนนี้ ก็มาเปิดแล้วนะคะ แล้วเขาย้ายมาจากหน้าหาด วอนนะคะ เข้ามาอยู่เส้นจริญข้างในเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเก้าอี้ไม้กันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินน่าชมกันบ้าง และมีอะไรเด็ดๆ หรือดีกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ เราไปชมกันเลยจ้า
ก็
เอาไหม เอาไหม
ยังไม่ได้เริ่ม
ยังไม่เริ่มเหมือนกัน เอาไหม เอาหอยไหม
หนูไม่กล้ากินอ่ะตัว
กินด้วยอ่ะ ส้มตำผัดขี้เมาข้าวผัด หมูมะนาว ทอด
ลุงเบสหยิบเนื้อไปให้เขา
มีเพิ่มก็ได้นะ
หยิบมายังอ่ะ
ไม่หยิบไปแค่สามค่ะ เอาอะไร เดินทางไป
แต่เหมือนจะเริ่มอิ่มแล้ว ลาก่อนนะ ไม่ได้หยิบผักมา เดี๋ยวก็อาจจะไม่จำเป็น
ไม่อะไรวะ ไม่อยู่อ่ะ นอนตัวอยู่อ่ะ
เอาแล้วนะจะย่างแล้วนะ
เฮ้ย
เตรียมแผ่นกล้องนะ
เป็นแก๊งที่กินหมูกระทะอีกแล้ว
แป๊บเดียวไม่
เล็กไปว่าเอาให้สู้ซ่าสู้ซ่า
สีส้มไหนไหมมีอะไรสีส้มเปล่า อีกได้เลยอ้าวหลุด
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ คือของเยอะมากๆเลยนะคะ ดูลายเนื้อนะคะ ราคานี้นะคะ คือได้กินเนื้อได้กินกุ้งด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเนื้อประมาณ 4-5 อย่างเลยนะคะ สามารถเลือกทานได้หมดทุกอย่างในราคาที่ 219 บาท และเตาก็ให้เลือกนะคะว่าจะเอาเตาหมูกระทะ เตากระทะร้อนหรือจิ้มจุ่มนะคะเพื่อนๆ และนี่เราก็ย่างกันเพลินเลยนะคะ สายเนื้อนี่ต้องชอบเลย ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็คิดค่าหัวแค่ 219 บาทเท่านั้นนะคะ บวกน้ำ refill 39 บาทนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินน้ำเยอะก็เป็นแก้วก็ได้นะคะ ก็จะกินน้ำเท่าที่เราอยากกินจ่ายเท่าที่เรากินนะคะ ก็คือราคาร้านนี้คือเริ่มต้นที่ 219 บาท ร้านคือ ร้านติดมันบางแสนบุฟเฟ่นะคะ เพื่อนๆสามารถตามมาทานกันได้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันจ้า